โอ้โหฮะมุมกาแฟเช้านี้ เช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งฮะ ตรงนี้ก็เป็น น้าเล็กจัดเป็นสวนป่านะก็เป็น เฟิร์นกระแตไต่ไม้นะ ก็ ผูกเกาะกับต้นตะแบก สวยงามเลยฮะนะนี่ฮะ กำลังเริ่มแตกใบรับหน้าฝน สวยงามจริงๆฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหฮะมุมกาแฟเช้านี้ เช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งฮะ ตรงนี้ก็เป็น น้าเล็กจัดเป็นสวนป่านะก็เป็น เฟิร์นกระแตไต่ไม้นะ ก็ ผูกเกาะกับต้นตะแบก สวยงามเลยฮะนะนี่ฮะ กำลังเริ่มแตกใบรับหน้าฝน สวยงามจริงๆฮะ สวัสดีครับเช้านี้ก็มาจิบกาแฟในสวนป่าริมคลองฮะ บรรยากาศแบบป่าๆกันสักหน่อยนะดูเหมือนจริงมากเลย นี่ฮะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติฮะ เนี่ยน้าเล็กพามาชม เฟิร์นกระแตไต่ไม้ที่น้าเล็กผูกเกาะไว้กับต้นตะแบก นะ แล้วก็มี เนี่ยโหย่าหัวใจ นะหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์ นะทางอีสานจะเรียกว่าตั้ง นะเนี่ยกำลังออกดอกด้วยนะเนี่ย เห็นไหม ส่วนข้างบนก็จะมี เป็นโบตันนะ น้าเล็กแขวนไว้ ก็ เนี่ยฮะ ธรรมชาติ อยู่ที่เราอยากจะ เห็นอะไรว่างั้นเถอะเราอยากเห็นอะไรเราก็สามารถสร้างอันนั้นได้ นะ ก็ใช้ไม้ที่เรามีอยู่นะ ประดับตกแต่งกันไป นะ ไม่พอใจก็เปลี่ยนใหม่นะ อันไหนที่อยู่ได้ก็อยู่ไปอันไหนอยู่ไม่ได้ก็เปลี่ยนไปนะ คือมองเห็นแล้วมันสดชื่นฮะนะ เฟิร์นกระแตไต่ไม้นี่ก็ เป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่ถือว่ามีใบสวยงามนะ เนี่ย ก้านใบเขานี่จะยาวเป็น เม็ดเลยฮะ ใบเป็นแฉกสวยจริงๆฮะเนี่ยโอ้โหโดนแสงแดดแล้วมันจะสวยงามมาก พอช่วงหน้าแล้งเห็นใบแก่ไหมฮะนะใบแก่ของเขานะก็จะ เหมือนจะ แบบว่าเหมือนใบไม้ทั่วไปฮะใบแห้ง กรอบนะเป็นสี น้ำตาลแบบนั้น แต่พอได้ฝนนะเขาก็จะ กลับมา เขียวแตกหน่อออกมาใหม่เหมือนเดิม เนี่ยก็วนเวียนไปอย่างนี้ ถ้าใครเคยไปแถวเขาค้อนะ ช่วง หน้าหนาวหน้าแล้งว่างั้นเถอะ ขับรถผ่าน จะเห็นตามต้นไม้เนี่ย จะมีพวกเฟิร์นต่างๆที่แห้งกรอบเลย นะ นั่นคือช่วงหน้าแล้ง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ไปในช่วงหน้าฝน ก็จะเห็นเฟิร์นสีเขียวสวยๆเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเลยนะ เนี่ยน้าเล็กไปเห็นในธรรมชาติอย่างนั้นโอ้โหก็ แบบรักธรรมชาตินะก็เลย เลียนแบบ นะสร้างมุมแบบเป็นมุมป่าสำหรับตัวเองไว้จิบกาแฟแล้วมีความสุขแบบนั้นเลย เห็นแล้วมันสดชื่นมีความสุข นะก็มาแบ่งปันกันนะ เผื่อใครจะชอบสไตล์แบบ ป่าๆหรือว่าธรรมชาติเหมือนกับน้าเล็กนะสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ